ตาโฟนะไป โอ้ นี่ต้มยำก่อนเลย นี่ หมูสับ วุ้นเส้น และถั่ว และ ต้มยำแบบนี้ หมูแบบนี้วุ้นเส้นแบบนี้ หมูแดง ต้มยำน่ากินมาก เกาเหลาเย็นตาโฟ เกาเหลาเย็นตาโฟพร้อมเกี๊ยวให้อย่างนี้มีปลาหมึก ดูดิ เกาเหลาเย็นตาโฟ น่ากินอ่ะ อันนี้เพิ่ม นี่เลย ความประทับใจหนึ่งก็คือร้านสะอาดมาก